สวัสดีค่ะ ไว้ยืนสวยๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่กับเฌอแตมก็จะมาประกาศ ปิดกิจกรรมขนมกระดาษที่เราเล่นกันมาตลอด เดือนที่แล้วนะคะ ที่แม่จะมีรีวิวขนมกระดาษกับแจกขนมกระดาษอยู่ใช่ไหมคะ ก็ตอนนี้ก็หมดแล้วกิจกรรมแจกขนมกระดาษของเรานะ สำหรับผู้โชคดีจากกิจกรรมแจกขนมกระดาษรสผลไม้นะคะ ก็ดูรายชื่อได้ที่รายละเอียดข้างล่างวิดีโอนี้เลยค่ะ แล้วในเมื่อเราปิดกิจกรรมแจกขนมกระดาษไปแล้วนะคะ แม่ก็มีกิจกรรมใหม่อันยิ่งใหญ่จะมาประกาศ กิจกรรมนี้นะแม่ก็เรียกว่ากิจกรรมแจกกระจายส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ โดยกิจกรรมนี้แม่ได้พี่ๆที่น่ารักนะคะ เป็นร้านขายสกุชชี่ชื่อดังทั้งหมด ห้า ร้าน แล้วก็จากแม่เองด้วย เพราะแม่ก็ขายใช่ไหมอีกหนึ่งร้าน มาร่วมกันแจกให้ของขวัญปีใหม่กับน้องๆค่ะ ตอนนี้น้องๆอาจจะสงสัยแล้วนะคะว่า แต่ละร้านแจกอะไรกันบ้าง กี่อันแค่ไหนเยอะไหม เดี๋ยวแม่จะมารีวิวให้ดูค่ะ ทุกวันวันละหนึ่งร้านนะ ที่มาแจกเพื่อให้ของขวัญปีใหม่กับน้องๆค่ะ โดยเริ่มร้านแรกเย็นนี้เลยค่ะ ติดตามวิดีโอของแม่กันให้ดีๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามแม่ปูเป้ที่เพจแม่ปูเป้กับ Instagram แม่ปูเป้นะ แล้วที่สำคัญ อย่าลืมกด subscribe channel นี้นะคะ ชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มา subscribe ด้วยนะ จะได้มาร่วมกิจกรรมปีใหม่กันเยอะๆ สนุกดีค่ะ วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายยัง
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ